สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้มารู้จักพระกริ่งนะครับในอดีตนะครับช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พระกริ่งเนี่ยเป็นพระที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะเพราะว่ายุคนั้นเนี่ย ใครๆก็เสาะแสวงหาใครๆในที่นี้ก็หมายถึงพวกตำรวจทหารนะครับ โดยเฉพาะพระกริ่งของสายวัดสุทัศน์เนี่ยเป็นพระกริ่งที่อยู่ในความใฝ่ฝันของนักเลงพระในอดีตนะครับ แล้วพระกริ่งองค์นี้อ่าเพื่อนๆดูมีการตอก ตุ๊ดตูอ่าและมีการแต่ง นะครับนี่คือพระกริ่งแต่ง แต่งโดยใครแต่งโดยอาจารย์หนูแดงวิจิตรนะครับอ่าอาจารย์หนูแดงวิจิตรคือเป็นปรมาจารย์ด้านการแต่งพระกิ่งก็เป็น อดีตพระลูกวัดของวัดสุทัศน์นั่นแหละครับนะครับ พระกิ่งองค์นี้ คือผมจะเน้นให้เพื่อนๆดูกระบวนการผลิตนะมันจะทำให้เราแยกแยะยุคของพระได้เพราะว่า เป็นพระที่หล่อโบราณแล้วก็นำมาแต่ง ให้เกิดความสวยงามใช่ไหมครับ เนื้อหาของพระเนี่ย เป็นอะไรที่เราเนี่ยต้อง ส่องพิจารณา เห็นไหมครับว่าในอดีตเนี่ยเวลาเขาแต่งพระเนี่ยช่างอ่ะเขาจะใช้ตุ๊ตู่ตอก เส้นสังวานตอกไอ เม็ดพระศกนะครับ แล้วดูเนื้อหาความเก่าของเขา เมื่อวานนี้ผมก็ได้เอาหลวงพ่อเงินนะครับประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าให้เพื่อนๆดู แล้ววันนี้เรามาดูพระกิ่ง พระกิ่งองค์นี้สร้างในราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นี่คือพระกิ่งก้นถ้วยนะครับลักษณะพระกิ่งก้นถ้วยเนี่ย มันจะมีสองลักษณะก็คือก้นถ้วยเล็กกับก้นถ้วยใหญ่ นะครับการแต่งพระ เพื่อนๆจะไม่เห็นลักษณะของการแต่งพระแบบนี้ในยุคสมัยนี้อีกแล้ว ไม่ว่าจะไปเอาพระเก่ามาแต่งยังไง มันก็จะไม่ได้ธรรมชาติของ เนื้อพระกริ่ง ตามสูตรการสร้างของวัดสุทัศน์ เนื้อโลหะนี้เป็นเนื้อทอง นพคุณ นะครับ ทองนพคุณก็คล้ายๆกับทองเนื้อเก้าอะครับเหมือนกับพระของวัด ไตรมิตรนะ ทุกวันนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่ที่หันมาสะสมพระเครื่องเนี่ยจะไม่รู้จักพระกิ่งสูตรของวัดสุทัศน์ละเพราะว่าเป็นของที่หายากหายากกว่าพระสมเด็จวัดระฆังอีกนะครับ คือ ลักษณะของการแต่งพระเนี่ยจะหน้าเหมือนพระกิ่งจีน ใช่ไหมครับ เห็นไหม แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ ธรรมชาติ นะคือหลายๆคนก็บอกว่าพระ แต่งเนี่ยมันจะต้อง คือองค์นี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูใต้ฐานดีๆเนี่ยเราจะเห็นมีรอยจานอยู่ด้วยนะครับนี่คือ เอกลักษณ์พิเศษของ พระกริ่งก้นถ้วย ที่บอกว่าก้นถ้วยเนี่ยจะมีสองลักษณะแต่ว่าลักษณะที่เพื่อนๆกำลังดูเนี่ยนี่คือพระกริ่งก้นถ้วยใหญ่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยสำหรับกิ่งก้นถ้วย เจ้าคุณศรีสนที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คือบางทีเนี่ยเรามีพระองค์หนึ่งอะแต่เราหาที่ไม่ได้ใช่ไหมพอหาที่ไม่ได้เราก็จะงงจะสงสัยก็เที่ยวเอาพระไปถามคนนู้นคนนี้แต่ถ้าเราสามารถจะแยกแยะกระบวนการผลิตหรือว่าแยกแยะรูปทรงของพระ ถ้าเป็นพระวัดสุทัศน์เนี่ย เราดู ไอ้ตรงด้านหลังจะไม่มีบัวใช่ไหมครับ นั่นแหละคือวัดสุทัศน์แต่ว่าถ้ามีบัว เหมือนกับพระกิ่งปวเรศอันนั้นจะเป็นพระของวัดบวรเห็นไหม นี่นี่ลักษณะของฐาน ลักษณะของก้นถ้วยใหญ่นะครับ เอา เมื่อวานนี้ก็ทำการขัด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 ถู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 เช็ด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 หลวงพ่อเงินองค์นี้ แล้วเรามาดูใช่ไหมเมื่อวานนี้แวววาวแล้วแต่วันนี้เนี่ยผิวเขาเริ่มกลับมาแล้ว นะคือธรรมชาติความเก่าเนี่ยถ้าเป็นพระเก่าไม่ว่าคุณจะล้างยังไงนะ ผิวเขาก็จะกลับมา ก็ยังแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติความเก่าอยู่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำถามคือพระแท้ ถ้าล้างแล้วยังจะเป็นพระแท้อยู่หรือเปล่า เห็นไหม ทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราไปฟังเซียนฟังคนขายพระเขาบรรยายสรรพคุณโอ้มีพระเก่าอย่าไปล้างอย่าไปล้างคุณเคยเห็นไหมว่า ไอ้วัตถุโบราณต่างๆที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆน่ะ บรรดานักโบราณคดีเนี่ยเขาก็จะทำการกู้คืนสภาพให้อยู่ในสภาพสวยงามแล้วก็ดีที่สุด ก็เช่นเดียวกันทำไมเราไม่ทำการบูรณะทำการฟื้นฟูสภาพของพระนะครับคือไอ้คราบความเก่าอะไรเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบเปลือกมันเป็นแค่องค์ประกอบปีกย่อยใช่ไหมแต่ความเป็นพระแท้เนี่ยเขาอยู่ที่ตัวพระดังนั้นคุณไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องเอาพระนี่ไปส่งประกวดหรือว่าเอาไปออกใบเซอร์นั่นคือถ้าคุณออกใบเซอร์หรือว่าคุณไม่แน่ใจหรือว่าดูพระไม่เป็นน่ะ คุณก็ทำแบบนั้นไปแต่ถึงคุณจะออกใบเซอร์หรือว่าส่งประกวดอะไรถ้าคุณดูไม่เป็น คุณก็เหมือนกับไก่อ่ะ ได้พลอยใช่ไหมลิงได้แก้วใช่ไหมมีของดีแต่ไม่รู้จักใช่ไหมคือถ้าเรารู้ว่าเป็นของเก่ามีกระบวนการผลิตที่ตรงยุค ใช่ไหมและธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย ถ้าได้อายุปุ๊บ ถึงจะล้างยังไง ความเก่ามันก็จะมีให้เห็นนะครับ โอเคถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ